กับบ่ได้เบิงพี่น้องอยู่ทั้งบ้านอาจจะได้เบิงกันนะคะช่วงดันดารานะคะรายการตีสิบ
หัวหน้าออกตีสิบ
ค่ะว่างนึงหัน
ผมออกตีห้าเมื่อนี่
ตีสิบ
สิไปสกลนคร
อย่าเป่าเบาเลยเมื่อยน้ำหลังเดี๋ยวมันสินอกลงอีกค่ะ ก็เป็นช่วงเทศกาลในเทศกาลหน้าหนาวฤดูหนาวนักร้องทุกคนก็สิแล่นกันสนั่นหวั่นไหวผู้ลางคนไหวก็ไปผู้ลางคนบ่ไหวกันนอกสำหรับจินไปได้
ผมไปน้ำแน่ จะไปถ้าพูดเดี๋ยวไหล
ขาไปได้ ขาไปได้แต่ว่าขอนอนเอาสาดกับหมอนนี่แหละ
อากาศเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนหนาวเมื่อวานนี้มาจากอุดร เอ้ยอุดรหนาวตัวหนาวก็หนาวนี่เอาขันตักลงไปในโอ่งนี่ดังแพ
โอ้เย็นจะเป็นน้ำแข็ง
น้ำมันเบิดครับ
อุดร
อุดร
ค่ะช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง ค่ะดีใจที่ได้มาพ้อพี่น้องบ้านเฮานะคะในเขตนี้ก็บ่ค่อยได้มาดูเนาะส่วนมากสิไปเดินสายแถวภาคใต้ค่ะแถวจังหวัดตรังอำเภอปะเหลียงภูเก็ตเกาะสมุยอะไรไปทั้งหมดนะคะก็มากรุงเทพบ้างเป็นเฉพาะงานนาเอ็นนะคะที่ได้เข้ามากับมาสอยงานนาเอ็นเพิ่นแล้วก็ช่วงออกพรรษาก็สิไปอีสานบ่ค่ะ
ยี่สิบเก้านี่อยู่งานไหลเรือไฟนครพนม
ยี่สิบเก้า ค่ะจนหอดวันที่สามเลย
ครับ
ค่ะอยู่นครพนมแล้วก็สกลแล้วก็เชียงคานแล้วก็เลยมาอุบล
ครับแล้วก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไปนอก
ว้ายเดี๋ยวไปนอกคุณบ่ค่ะ
ครับไปเล่าวนี่แหละครับ
ไปลาวไปลาวไปนอกแบบไอ้พี่เดียนว่าละค่ะไปพอพี่น้องทั้งฝั่งลาวเขาเป็นเวลาสิบมื้อหลังจากนั้นก็สิไปอเมริกาประมาณยี่สิบมื้อก็สิกลับมาเมืองไทยประมาณวันที่สี่ธันวาคมก็สิอยู่ในประเทศไทยเฮานะคะจังใดก็แล้วแต่ก็สู้เห็นพี่น้องให้กำลังแรงใจสีดีใจหลายๆสำหรับวันนี้เจเองขอถือโอกาสกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้หมดทุกคนสวัสดีค่ะ
เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อสวัสดีครับ
วันนี้หนูไม่ดึงนะ
ก็ซุกเอาซุกเอาแต่เมื่อ
มันผอมจนไม่มีแรงแล้วยืนกับว่าอยู่น้ำหนักลดเจ็ดกิโล
ครับ
ลองสังเกตเบิ่งนะคะแต่กับมวลที่เก่าละค่ะว่าต้องมีบางมันได้เรียนสอดแจ้ง
อยู่ผู้เดียวโลดบ่อยู่น้ำดอก ขอใจชั้นคืน ผู้ใดลองได้ลองซอยกันดังๆเด้อ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกลา แยกทางกันเดินดีกว่าอย่ารั้งเวลาให้มันยืดยาว เมื่อเธอมีใคร ซ่อนไว้ในใจ เป็นเงา ก็พอกันที่สองเราเลิกหยุดเลิกเผา หัวใจ กันที เข้าใจนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทาง เมื่อความรักสองเราจางก็จงเลือกทางที่เธอว่าดี จะไม่ขัดขวาง ตัดน้ำปล่อยไปจากนี้ น้ำพริกที่กินหลายปีหรือจะลดดีเท่าซอสเป็นไฟ ต่างคนต่างไป หาเอาคนใหม่เป็นแฟน ไม่ต้องไปแอบควงแขนเอาเขามาแทนให้มันสา ใจ ขอใจฉันคืนเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป ไม่ขอใช้ของรวมใครแค่ขาดเธอไป คงไม่ตาย หรอกขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกกัน ตัดสายเยื่อใยสัมพันธ์เปิดใจพูดกันไม่ต้องลวง หลอก เอาคนของเธอ ควงช่อมันเดินแค่วอ หากเขาก้าวเดินจากหมอกที่ดูอึมครึมลืมเรื่องสอง เรา ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณเด้อยายเด้อ ค่ะขอบพระคุณคุณยายหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงทุกๆท่านค่ะ สิลองซอยกันบ่น้อ
อ้าวทำร่างได้ลองซอยกันเด้อ
จ้า ลองน้ำกันเด้อค่ะสิได้มวนๆน้ำกันค่ะ อ่ะ หนึ่งสองสาม ต่างคนต่างไป หาเอาคนใหม่เป็นแฟนไม่ต้องไปแอบควงแขนเอาเขามาแทนให้มันสา ใจ ขอใจฉันคืนเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป ไม่ขอใช้ของรวมใครแค่ขาดเธอไป คงไม่ตาย หรอก ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกกัน ตัดสายเยื่อใยสัมพันธ์เปิดใจพูดกัน ไม่ต้องลวงหลอก เอาคนของเธอ หัวจอมันเดินแค่ทอง หากเขาก้าวเดินจากบอก ที่ดูอึมครึมลืมเรื่องสองเราพาเขาก้าวเดินจากหมอกที่ดูอึมครึมลืมเรื่องสองเรา
เอาเสียงเสียงเสียง สุดยอด
ขอบคุณค่ะ ว้าอุ้ย